สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสำคัญอีกคลิปหนึ่งครับที่ผมจะฉายภาพ ฟุตบอลของเยาวชนญี่ปุ่นนะครับว่าระดับฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ย ทำไมเขาถึงเก่งไปถึงระดับโลกได้ นะครับ โดยนักเตะญี่ปุ่นทุกวันนี้เนี่ยกระจายอยู่ตามลีกต่างๆในยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชั้นนำต่างๆ แล้วก็ค่าตัวนักเตะญี่ปุ่นณวันนี้นะ อย่างระดับหนึ่งเขาครับ นากาจิมะโซยะเนี่ยค่าตัวในการย้ายทีมเขา 35 ล้านยูโร อันดับ 2 นากาตะฮิเดโยชินะครับ ค่าตัวในการย้ายทีมของเขาเนี่ย 28.4 ล้านยูโร อันดับ 3 อิโตะฮิโรกินะครับค่าตัวในการย้ายทีมเขา 23.5 ล้านยูโร จะเห็นได้ว่านะครับ นักเตะญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้มีค่าตัวในระดับ 20-30 ล้านยูโรไปแล้วนะครับ ในขณะที่นักเตะไทยเนี่ย สูงสุดก็น่าจะอยู่ประมาณล้านถึงล้านเศษเท่านั้นเองครับถ้าเกิด มีการย้ายทีม เราจะเห็นระดับความแตกต่างกันถึง 20-30 เท่านะ มูลค่าเหล่านี้เขาสร้างมาจากระดับเยาวชนครับ ซึ่งทางคุณจิดาได้บอกว่าอยากจะให้ช่องภคินลองพูดถึงโครงสร้างในรุ่นเยาวชนของ ญี่ปุ่นในระบบ Japan Way เนี่ยมันเป็นอย่างไร ให้กับท่านผู้ฟังที่เคารพได้รับทราบนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างของฟุตบอลญี่ปุ่นนิดนึงนะครับ สืบต่อนะครับจากเมื่อหลายวันที่แล้วนะครับ มีการแข่งขันฟุตบอลในระดับเยาวชน เป็นฟุตบอลในระดับมัธยมนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่ามัธยมปลายนะครับ ของนะครับประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีการถ่ายทอดสดนะครับมาทางช่อง BG Sport บ้านเราทำให้เราเห็นความยิ่งใหญ่ของฟุตบอลเยาวชนในระดับนักเรียนเขาเท่านั้นนะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้มีผู้ชมนะครับเข้าไปชมถึง 58,000 คนนะครับถือว่าเป็น สถิติที่น่าทึ่งมาก คนชมขนาดนี้นะครับถ้าเป็นทีมชาติเนี่ยเราจะไม่แปลกใจนะ อัตราคนชมขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่านะมันน่าจะเป็นในระดับที่เป็นทีมคือทีมสโมสรยังหายากอะคนจะดูขนาดนี้นะครับการที่มีคนชมในนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลเยาวชนระดับมัธยมของญี่ปุ่นมากขนาดนี้ มันก็หมายถึงแรงกระตุ้นนะครับแล้วก็ฝีเท้าของเด็กๆที่สามารถเรียกผู้ชมเข้ามาชมและมันรวมถึงสปอนเซอร์และโอกาสในการไปค้าแข่ง ตามสโมสรใหญ่ๆได้อีกมากมายนะครับ โดยรายการนี้นะครับ เป็นรายการฟุตบอลอินเตอร์ไฮในนัดชิงชนะเลิศ All Japan High School Soccer นะครับ โดยไม่มีนักเตะจากอะคาเดมี่สโมสรอาชีพมาร่วมในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เป็นเฉพาะนักเตะที่มาจากโรงเรียนมัธยมเท่านั้น โดยในนัดชิงนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนมัธยมมาเอบาชิ QA นะครับ พบกับโรงเรียน ริวสึเคไซไดคาชิวะ ผลปรากฏว่านะครับในเวลา 90 นาทีทั้งคู่เสมอกันไป1ประตูต่อ1ต้องมาตัดสินด้วยการดวลลูกโทษนะครับ ปรากฏว่า มาเอบาชินะครับสามารถเอาชนะเรียวสึคาชิวะไปได้9ประตูต่อ8ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่น่าตื่นตาตื่นใจครับผมนั่งดูแล้วผมรู้สึกชื่นชมเลยนะครับสปีดบอลการเล่น ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับสำหรับนักเตะในรุ่น เยาวชนที่เป็นนักเรียนมัธยมปลายของ ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งนะครับทาง ประเทศไทยเรานะครับการพัฒนาต่างๆทางด้านเยาวชนเราเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เป็น รูปแบบที่ชัดเจนนะเท่าที่ผมดูนะครับ นักเตะที่ ป้อนเข้ามายังสโมสรหรือค้าแข้งจนมาประสบความสำเร็จในทีมชาติเนี่ย ต่างกระจัดกระจายครับ มาตามเส้นทางต่างๆซึ่งมันเป็นลักษณะของ ไทยเวเรานี่แหละครับจะให้เหมือนญี่ปุ่นทีเดียวก็คงจะไม่ได้ ทีนี้นะครับเรามาดูโครงสร้างของฟุตบอลเยาวชนญี่ปุ่นกันดีกว่า ว่าเขาทำกันอย่างไรในประเทศญี่ปุ่น โดยผมจะยกบทความนะครับจาก About Japan Football นะครับ ที่สรุปไว้ในโครงสร้างฟุตบอลญี่ปุ่นว่าประชากรญี่ปุ่นมีช่วงเวลาสำคัญในการ เดินทางในเส้นทางลูกหนังในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบ่งออกเป็น3ช่วงนะครับ ซึ่งช่วงอายุต่างๆเนี่ยเขากำหนดดังนี้นะครับ ช่วงอายุ 13-15 ปีเป็นช่วงมัธยมต้น ช่วงที่2ก็คือช่วงอายุ16ปีซึ่งตรงกับ เริ่มเรียนมัธยมปลายและสู่ ช่วงสุดท้ายก็คือ19ปีซึ่งตรงกับช่วงที่จะเรียนจบมัธยมปลายเข้าสู่มหาวิทยาลัยตรงนี้เป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากครับ ในบ้านเราคงประมาณ U17 ถึง U20 นี่แหละครับที่กำลังจะไปแข่งขัน ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายจุดนี้ญี่ปุ่นเขาเรียกว่า จุดหัวเลี้ยวหัวต่อของเยาวชนเลยนะครับ ก้าวแรกในช่วงมัธยมต้นนะครับ เหล่านักเตะต่างๆเนี่ย ก็จะเช็คตัวเองนะครับว่าเส้นทางที่จะเดินไปอย่างจริงจังเนี่ย มีความชอบจริงหรือยังนะครับ และกระทรวงศึกษาธิการของญี่ปุ่นเนี่ยก็เปิดโอกาสให้มีโรงเรียนที่บรรดาเด็กๆจะสามารถเรียนไปด้วยสามารถเล่นฟุตบอลไปด้วยได้นะครับโดยเป็น โรงเรียนที่เป็นลักษณะกึ่งฟุตบอลไปเลยนะครับ แล้วก็ในละแวกชุมชนนั้นนะที่อยู่อาศัยเนี่ย อาจจะมีสโมสรท้องถิ่นนะครับหรือศูนย์ฝึกของ JFK หรือสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นอยู่ ก็สามารถเข้าไปฝึกได้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ จุดนี้นะครับไม่ใช่สโมสรใหญ่ในระดับ J League นะครับแต่เป็นสโมสรท้องถิ่นธรรมดา แล้วก็เป็นศูนย์ฝึกของ JFA ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศญี่ปุ่น อันนี้เป็นแนวทางเลือกที่2นะของเยาวชนที่สามารถจะเข้าไปฝึกฟุตบอลได้ และทางเลือกที่3นะครับคือทางเลือกสุดท้ายคือการเข้าสู่การคัดเลือก เพื่อเข้าสู่ระบบสโมสรหรืออะคาเดมี่ของสโมสรชั้นนำของญี่ปุ่นที่แข่งขันอยู่ใน J League ไม่ว่าจะเป็น J League 1 J League 2 J League 3นะครับ ก็สรุปได้ว่านะครับในระยะช่วงแรกหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญของเด็กญี่ปุ่นเนี่ย เด็กของเขาจะมีทางเลือกอยู่ 3 ทางครับก็คือ 1 เข้าโรงเรียนตามระบบการศึกษาโดยปกติ แต่นะครับจะมีการส่งเสริมการเล่นฟุตบอล ซึ่งเราได้เห็นนะครับว่าการแข่งขันชิงชนะเลิศนัดตื่นตาตื่นใจไปเมื่อกี้เนี่ยอยู่ในประเภทที่1นะครับ คือเป็นทีมโรงเรียนนะครับตามระบบปกติ ซึ่งมุ่งเน้นนะเลือกที่จะเล่นฟุตบอลในโรงเรียนด้วย จะเห็นได้ว่าฝีเท้าไม่ธรรมดานะ ในรูปแบบที่1นะครับรูปแบบที่2คือ เข้าทีมประจำเมืองนะครับหรือบ้านเราเรียกว่าทีมจังหวัดนี่แหละ แต่ละจังหวัดนะจะพูดง่ายๆว่าจะเป็นทีมคล้ายๆของทีมอบจนะ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดต่างๆเนี่ยเมืองต่างๆของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีทีมประจำเมือง หรือเข้าศูนย์ฝึกของ JFA ซึ่งจะมีศูนย์ฝึกทุกเมืองครับในประเทศญี่ปุ่นเขาจะมีศูนย์ฝึกเยาวชน ยกตัวอย่างเช่นเหมือนฟีฟ่าให้ทุนมาสำหรับ สมาคมฟุตบอลประเทศไทยเรานี่แหละทำศูนย์ฝึกฟุตบอลก็ลักษณะนี้แหละครับ มันจะต้องมีศูนย์ฝึกฟุตบอลทุกเมืองนะครับ แล้วข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายคือการเข้าระบบอะคาเดมี่ของสโมสรอาชีพ เราจะเห็นนะโครงสร้าง3อย่างเนี่ยคือ 1 เข้าโรงเรียนปกติ ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนตามกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยผมวงเล็บนิดนึงนี่คือรัฐบาลครับ รัฐบาลเพียวๆเลย ข้อที่ 2 เข้าทีมประจำเมืองนะครับหรือศูนย์ฝึกของ JFA ตัวนี้ผมวงเล็บให้ข้างหลังนะถ้าเทียบกับไทยนะก็คืออบจ.การปกครองส่วนท้องถิ่นระดับจังหวัดเนี่ย ทีมระดับจังหวัดหรืองบประมาณจากสมาคมฟุตบอลประเทศไทยครับในการทำศูนย์ฝึกทุกจังหวัด อันนี้เป็นสายของสมาคมนะ อันดับที่ 3 ก็คือเข้าระบบอะคาเดมี่ของสโมสรอาชีพ ตั้งแต่อายุยังน้อย ตัวนี้เป็นเรื่องของไทยลีกเป็นเรื่องของ เจลีกนะเป็นเรื่องของสโมสรที่เขาทำสโมสรตรงๆก็คือการค้านั่นแหละครับการแลกเปลี่ยนซื้อนักเตะนะครับการ เล่นในลีก นะครับตัวนี้เป็นเรื่องของไทยลีกเราจะเห็นโครงสร้างนะผมจะเปรียบเทียบกับไทยนะ เข้าโรงเรียนก็คือรัฐบาลส่งเสริมในกระทรวงศึกษาธิการครับ หรือกรมพละศึกษา ถ้าเทียบกับไทยนะ ถ้าเทียบกับญี่ปุ่นเนี่ย2เข้าทีมประจำเมืองหรือศูนย์ฝึกของ JFA มันหมายถึงสมาคมฟุตบอลประเทศไทยครับที่จะทำศูนย์ฝึกให้เด็กๆทุกจังหวัด แล้วก็ทางจังหวัดนั้นโดยการปกครองส่วนท้องถิ่นของเราแต่ละจังหวัดเนี่ย นะครับอาจจะเป็นอบจ.หรือจะเป็นเทศบาลก็ได้ จุดนี้นะครับเป็นข้อที่2ของเด็กญี่ปุ่นนะ ข้อที่3คือเข้าอะคาเดมี่ของสโมสรอาชีพข้อที่3เนี่ยเป็นเรื่องของไทยลีกเจลีกแล้วครับทีมชั้นนำ ของในลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกวันลีกทูนะครับหรือลีกทรี ก็มีอะคาเดมี่นะครับถ้าสโมสรไหนมีอะคาเดมี่เด็กเข้าไปตรงนั้นก็จะสามารถ ประสบความสำเร็จในอาชีพได้นะครับ อันนี้เป็นการแบ่ง3อย่างนะที่เพื่อนสงสัยนะว่าญี่ปุ่นเขามีโครงสร้างยังไงเขามีโครงสร้างแบบนี้เลยครับ ตั้งแต่ระดับรัฐบาลโรงเรียนในกระทรวงศึกษาเขา ส่งเสริมจนมี ทัวร์นาเมนต์ที่มีแมตช์ชิงชนะเลิศอย่างน่าประทับใจคนดู 50,000 กว่าคนนี่แหละ อันนี้มาตาม way ของกระทรวงศึกษาเขาเลยนะครับ แล้วก็ข้อที่2คือศูนย์ฝึกตามเมืองต่างๆข้อที่3คืออะคาเดมี่สโมสร ยกตัวอย่างนะครับ ในบทความนี้นะครับ ผมจะไม่อ่านนะ ผมจะพูดคร่าวๆให้ฟังอย่าง นักเตะยกตัวอย่างเช่นนะครับ มินามิโนะทาคุมินะครับ ก็ไปฝึกฟุตบอลนะครับกับสโมสรเซเรโซโอซาก้าตั้งแต่อายุ 12 ปีนะครับ ฝึกในสโมสรอย่างต่อเนื่องจนได้เล่นกับทีมชุดใหญ่ นี่คือเส้นทางของมินามิโนะทาคุมินักเตะซูเปอร์สตาร์ของญี่ปุ่น แล้วก็มีตัวอย่างอีกคนหนึ่งครับที่มาอีกสายหนึ่งก็คือมิโตมะคาโอรุเนี่ยนะครับ ตอนแรกจริงๆเนี่ยเขาไปฝึกที่ฟอนตาเล่นะในอะคาเดมี่แต่อายุ 10 ขวบ แต่พออายุเข้าเกณฑ์ 12 ขวบนะครับก็เล่นมาเรื่อยๆจนถึง อายุที่จะเข้าเรียนมหาวิทยาลัย เขาเลือกที่จะไปเรียนมหาวิทยาลัยครับโดยออกจากอะคาเดมี่ เพราะว่านะครับเขาคิดว่านะเขามีเหตุผลว่า มิโตมะรู้สึกว่าอาจจะไม่สามารถเป็นนักเตะฟุตบอลอาชีพได้อันนี้มิโตมะคิดตอนเรียนมหาลัยนะ แล้วในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเรียนที่มหาวิทยาลัยแต่เขายังสามารถเล่นฟุตบอลในมหาลัยควบคู่กันไปได้นะ และยังมีโอกาสสัมผัสเกมในระดับสูงรวมถึงได้ฝึกซ้อมต่อเนื่องอยู่ด้วยนะครับ มหาวิทยาลัยที่มิโตมะเรียนมีชื่อว่ามหาวิทยาลัยซึคุบะ ทีมฟุตบอลของมหาวิทยาลัยนี้นะครับได้รับการส่งเสริมการแข่งขันในระดับถ้วยจักรพรรดินะครับเป็นบอลถ้วยนะครับแพ้ตกรอบ และมีโอกาสจะได้เจอกับทีมระดับอาชีพในญี่ปุ่นด้วยนะครับ รวมถึงยังมีลีกฟุตบอลของมหาวิทยาลัย ที่ทำให้เขาจะได้ลงแข่งขันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อมานะครับทีมของมิโตมะ คือมหาวิทยาลัยซึคุบะเนี่ยสามารถเอาชนะ สโมสรนะครับอย่าง เวกาตะเซนได ซึ่งเป็นทีมใน J1 นะครับ ซึ่งในขณะนั้นนะครับมีนักเตะชั้นนำได้หลายคนที่ มิโตมะได้ลงไปวัดฝีเท้าด้วยในช่วงที่แข่งนะสามารถเอาชนะเวกาตะเซนไดได้ และต่อมามิโตมะ ก็มีโอกาส นะครับได้เซ็นสัญญาการเล่นกับฟุตบอลอาชีพในที่สุด หลังจบปริญญาตรีนะครับมิโตมะก็ได้เซ็นสัญญาอาชีพกับ คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับและโชว์ฟอร์มจนเข้าตาได้ไปค้าแข่งกับทีมไบรตันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในที่สุดนะครับ นี่เป็นเส้นทางตัวอย่างนะครับของนักเตะ ญี่ปุ่นซูเปอร์สตาร์ที่เขาเดินทางมาในเส้นทางที่จากอะคาเดมี่เส้นหนึ่ง นะครับแล้วก็มิโตมะเนี่ยเดินมาในเส้นของการเรียนภาคปกติ แต่เขาก็วกนะครับตัวเองเข้ามาสู่ในระดับอาชีพได้ในช่วงจบมหาวิทยาลัย จุดนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เดินเป็นเส้นตรง นะครับหรืออยู่กับอะคาเดมี่ตั้งแต่แรก แต่เด็กญี่ปุ่นเนี่ยเขาสามารถ นะครับที่จะมีวัฏจักร ที่จะสามารถเข้ามาสู่วงจรนักเตะอาชีพได้เมื่อเขาพร้อม เพราะอะไรครับเพราะว่าฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นในมหาลัยในอะคาเดมี่ นะครับแล้วก็ฟุตบอลในระดับจังหวัดในระดับโรงเรียนของเขาเนี่ย มันสามารถส่งเสริมนักเตะไปสู่ระดับอาชีพได้ทุกเส้นทางทุก way เลยครับ ตรงนี้เองครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าน่าอิจฉาเด็กญี่ปุ่นเหมือนกันนะเพราะว่าเด็กไทยเราเนี่ย โอกาสความใฝ่ฝันของเด็กเราเนี่ย ตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับเขาอาจจะต้องมีความลังเลสงสัยแหละว่าเขาจะเป็นนักเตะอาชีพได้หรือไม่เหมือนมิโตมะเนี่ยไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเป็นนักเตะอาชีพหรือไม่ ก็ขอเรียนภาคปกติไปก่อน แต่ของเราเนี่ยจะต้องเลือกเลยนะครับตั้งแต่อายุยังน้อยนะว่า จะเข้าสู่ academy ไปเรียนใน academy หรือจะไปเรียนโรงเรียนกีฬา นะครับแต่ถ้ามาเรียนโรงเรียนมัธยมธรรมดามหาวิทยาลัยธรรมดาก็พูดง่ายๆว่าจะต้องฉีกออกไปทางด้าน ฝั่งสมัครเล่นเลยโอกาสที่จะวกเข้ามาสู่ระดับอาชีพมีน้อยนะครับ ตรงนี้มันก็อยู่ที่โครงสร้างแล้วแหละครับว่าเราจัดโครงสร้างบอลไทยอย่างไรนะมันก็ต้องตามระบบ Thailand Way นะ จะไปเหมือนญี่ปุ่นทั้งหมดไม่ได้มันสามารถปรับปรุงได้ครับ มันก็แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ว่าถ้าเห็นโครงสร้างแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้เลยครับว่าทำไมทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขามีตัวเลือกมากมายครับในบรรดาเยาวชนแล้วก็นักเตะรุ่นใหม่ของเขาที่ดันกันขึ้นมา เพื่อนๆที่ดูการแข่งขันนะครับฟุตบอลโรงเรียนนัดชิงของเขานะที่ BG ถ่ายทอดสดให้ดูก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่า ไม่ธรรมดาในเส้นทาง ของนักเตะนักเรียนเขานะครับ เนี่ยขนาดยังไม่ใช่นักเตะในอะคาเดมี่สโมสรนะเขายังมีทักษะขนาดนี้มันบ่งบอกถึงอะไรครับ มันบอกถึงคุณภาพโค้ชครับ โค้ชที่ว่าเนี่ยแค่โค้ชโรงเรียนมัธยมนะ ผมดูแล้วเหมือนโค้ชที่ทำทีมอาชีพลงเตะนะ ผมดูแล้วโอ้โหครับ นะครับว่าเขาสุดยอดจริงๆแม้กระทั่งนะครับ นักเตะนะครับที่อยู่ในทีมนัดชิงครั้งนี้เนี่ยเขายังพูดนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมาก นักเตะในรุ่นม.6 เนี่ย ในคู่ชิงเนี่ย เขายังให้สัมภาษณ์เลยครับว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นนักเตะอาชีพได้หรือไม่ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นมีนักเตะเก่งมากมายคือเด็กญี่ปุ่นเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะรักในอาชีพขนาดไหนเขาต้องดูตัวเองไปเรื่อยๆนะ ดังนั้นนะครับ ผมถึงบอกเลยครับว่า เยาวชนเนี่ยไม่แน่ครับ ตอนเขาอายุเท่านี้เขาอาจจะยังไม่ค้นพบตัวเอง เขาอาจจะไปค้นพบตัวเองตอนเรียนมหาลัยก็ได้เหมือนมิโตมะนะครับแล้ววกกลับเข้ามาสู่เส้นทางที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพดังนั้นนะครับ ญี่ปุ่นเขาเน้นความหลากหลายนะให้โอกาสไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับนักเตะของเขา ทีมชาติไทยของเรานะครับในวันนี้ที่อิชิมาทำทีมให้เราเนี่ยอิชิทำงานด้วยความยากลำบากครับ เพราะว่าตัวเลือกของอิชิมีไม่เยอะ แต่ที่แน่ๆครับมันต้องเป็นหน้าที่ของทางสมาคมเราแล้วล่ะครับที่จะเอื้อมหน่วยแล้วก็ สร้างพื้นฐานฟุตบอลนะครับ ให้กระจายให้เพียงพอ โดยดูโครงสร้างนะครับของต้นแบบ Japan Way คือญี่ปุ่นว่าเขาทำอย่างไร ตัวนี้เราต้องพัฒนาจากด้านล่างคือเยาวชนขึ้นมาให้มันแมทกับทีมชาติไทยเราในชุดของอิชิแล้วล่ะครับอันนี้เร่งด่วนเลยเท่าที่ผมดูนะ ต้องเริ่มจากโค้ชแล้วแหละโค้ชเราต้องเพียงพอในโรงเรียนมัธยม แล้วก็โครงสร้างของฟุตบอลมันต้องอยู่กับกระทรวงศึกษาธิการครับ โดยความรับผิดชอบของสายงานมัธยม นะครับก็ตามสายการเรียนสามัญเรานี่แหละนะครับจากมัธยมไปสู่มหาวิทยาลัยตั้งแต่ระดับประถมนะครับขึ้นมา ตรงจุดนี้มันก็อยู่ที่ความ วิสัยทัศน์แหละครับ ผู้คนในกระทรวงหรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเรานะครับ จุดนี้เขาทำให้เราดูแล้วเราก็เห็นแล้วนะครับ ว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างไร แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับที่เพื่อนพูดคุยมานะครับในคอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ย เอริกโทเฮียเนี่ยเขาอยากจะพาทีมชาติอินโดนีเซียไปฟุตบอลโลกให้ได้ด้วยวิธีใดๆก็ตามแต่นะผมใช้คำนี้ดีกว่านะ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับ ช่องภคินชาแนลช่องผมไม่เคยสนับสนุนเรื่องการโอนตัว ไม่ว่าจะเป็นการโอนตัวในลักษณะแบบใดก็ตามแต่นะ แบบอินโดเนี่ยผมไม่เห็นด้วยครับ เหมือนกับเพื่อนๆหลายคนที่มาคอมเมนต์นั่นแหละ มีกระแสข่าวนะนี่ผมไม่ได้พูดเองนะ ตามข่าวที่กระแสที่มาว่าเอริกโทเฮียเนี่ย จะพาทีมชาติอินโดนีเซียไปฟุตบอลโลกเพราะเหตุผลทางด้านการเมืองด้วย เพราะในอนาคต เขามีโอกาสจะลงสมัคร ทางด้านการเมืองหรือประธานาธิบดีของอินโดนีเซียด้วยนะครับ จุดนี้มันก็เป็นจุดที่ผมคิดว่าการกีฬาเนี่ย ถ้ามันลงได้ไปยุ่งกับการเมืองไปยุ่งกับการค้าแล้วเนี่ย ก็ยากครับที่จะเกิด มิติการกีฬาที่แท้จริงขึ้นมาได้อย่าง ปกตินะ ยกเว้นนะการค้าในลักษณะทางการทำลีกการทำทีมฟุตบอลเนี่ย เขาก็จะมีจรรยาบรรณนะครับในการทำทีมทำลีกของเขา แต่ถ้าเป็นการค้าอย่างอื่นหรือการเมืองอย่างอื่น ผมบอกไว้เลยครับ ไม่สามารถที่จะเข้ากันได้กับการกีฬาที่นำโดยสปิริตได้ แต่ถ้าเกิดเรามีผู้นำของประเทศ หรือมีผู้นำในกระทรวงต่างๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มุ่งเห็นในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเยาวชนอนุชนเราเนี่ย ในการพัฒนาการกีฬาอย่างจริงจังเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ ประชาชนไทยเราเป็นอย่างมากครับ อันนี้นะครับคลิปนี้ผมยังไม่ย่อยนะผมมา อ่านให้ฟังนะคล้ายๆอ่านให้ฟังนี่แหละ ว่าญี่ปุ่นเขาพัฒนาเยาวชนเขาอย่างไรหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้รับทราบเบื้องต้นนะครับ ว่า ญี่ปุ่นเขาไปถึงไหนแล้วครับตอนนี้
ตอนมองทางไกล ไม่อาจจะรู้ ให้หน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่นคง ผู้เพื่อ เราหนึ่งอภัย ฉันสึกหรือไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจกูลุยควัน เหมือนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อบรรพชนเพื่อทุกคนก้าวกันจากใจ หัวใจนักสู้ยังปวดก้องเราอยู่ภายใน ช้างศึกยืนใจ ไปให้ถึงฝัน โอ้เธอชาติเป็นภาพแห่งความหวั เราเดินตามเส้นทางสักแห่งฝัน เรานักกีฬานักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น ร่วมเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันเท้าไทย ไม่อาจจะรู้ แผ่นหน้าที่ลาอยู่ ข้างสู้แห่งใจ สักวัน เราจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ถึงวันทำ หูเพื่อ เรารู้อภัย ช้างศึกอยู่ไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครอบครัวฟุตบอลไทยหัวใจคนมวลทัน บนทางแห่งฝัน ช้างศึก ภูมิใจ เพื่อช้างเพื่อมนุษย์ฉันเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจิตใจ หัวใจนักสู้เองผู้ก้มร้องอยู่ภายใน ช้างศึกภูมิใจ ได้ให้ทุกฝัน เราจะช้างกำแพงแห่งความงาม เราเลือกลองเส้นทางสักไป แห่งฝัน มองรักกิโลนักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย